เมื่อครู่เจ้าบอกจะพาข้ามาฝึกไม่ใช่เหรอ ทำไมกลายเป็นมาตีกันแบบนี้ล่ะ ฝีมือใครโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้ ไปเถอะข้าขอดูหน่อยว่าผลของการฝึกของเจ้าในช่วงนี้ เป็นอย่างไรบ้างฮะไอ้เหยอเมื่อครู่เจ้าโจมตีข้าใช่หรือไม่ ทำไมเจ้าก็คิดจะแย่งหญ้าดาวแตกของข้าด้วยงั้นหรือ พี่ชายท่านนี้ พี่ชายเข้าใจผิดแล้วล่ะ ข้าก็แค่ผ่านทาง ไรจะไปบอกอยากได้หญ้าดาวแตกของนาย ของฉันน่ะมีเป็นกองย่ะ เจ้าเล่ห์ไปตายซะเถอะเอื้ออ๋อลูกพี่คนนี้บ้าไปแล้ว คิดแต่จะฆ่าอย่างเดียวนะ หลบเป็นอย่างเดียวหรือไงฮะดูท่าทางก็เป็นแค่สวะไร้ประโยชน์สินะ ไม่ได้ขืนเป็นเช่นนี้ต่อไป ฉันได้ถูกเขาสับเป็นมันบดแน่คาถานั้นท่องว่าไงแล้วนะสีจมตันเถียนสงบและจดจ่อหยุด เปลี่ยนรูปด้วยพลังจิต นี่เขาอยู่ขั้นสองของการฝึกตนหรือ ไปเฮ้ยรู้จักใช้วิธีการเปลี่ยนรูปด้วยพลังจิต เพื่อข่มขู่ให้ศัตรูหนีดูท่าทางการฝึกในหลายวันที่ผ่านมา เจ้าคงตั้งใจอย่างมากเลยสินะ เจ้าไม่มีอาวุธแล้ว ยอมแพ้และหนีไปเสียดีๆข้าจะไม่ทำร้ายเจ้านะ วิชานี้กินพลังเยอะมาก ฉันจะสู้กับเขานานไม่ได้ ยอมแพ้เหรอ ก็แค่ผู้ฝึกตนขั้นสอง <laughs> ทำอวดเก่งไปได้ฮะเออดาบตอนไหนกันเนี่ยชิ <laughs> อ๋อการควบคุมพลังจิตวิญญาณของข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้ามาก ข้าจะส่งเจ้าไปนรกเดี๋ยวนี้เลย เอออืม ลงมือหนักขนาดนี้เลยเหรอ ถึงแม้ว่าแพ้ แต่การแสดงออกไม่เลวเลย กระต่ายน้อย ลำบากแล้วสิ